ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันในบรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ตี 5:18 นาทีนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ เรื่องที่จะเอามาพูดคุยกันกับทุกคนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอยู่ในกลุ่มของการอำนวยความเป็นธรรมอยู่เช่นเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของการประนีประนอมและข้อพิพาทนะครับของคณะกรรมการหมู่บ้านสองคลิปที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของการไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทนะครับในบทบาทของอำเภอไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาททางแพ่งทางอาญาทีนี้เรามาดูในส่วนของกรรมการหมู่บ้านกันบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับการดำเนินการประนีประนอมข้อพิพาทในบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นไปตามกฎหมายใดต่อไปนี้ กไก่นะครับกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางแพ่งพ.ศ. 2553 ขอไข่กฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาททางอาญา 2553 กควายพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 7 2550 งองูนะครับกฎกระทรวงว่าด้วยการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน 2530 แล้วก็จอจาน ข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการปฏิบัติงานประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้านพ.ศ. 2530 นะครับก็ ตัวของ การไกล่เกลี่ยแล้วก็ประนอมข้อพิพาทเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่ามันมาก่อน ตัวของการไกล่เกลี่ย ของอำเภอนะครับเดิมการไกล่เกลี่ยของอำเภอเนี่ยมันเป็นอำนาจของ กรมการอำเภอนะครับกรมการอำเภอต่อมาก็เปลี่ยนเป็นอำนาจของ ตัวของ นายอำเภอนะครับแล้วก็พอออกเป็นพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน 2534 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 7 2550 มันก็ ให้อำเภอนะครับมีอำนาจในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทกันขึ้นมานะครับแล้วก็ ไปออกเป็นกฎกระทรวง 53 ขึ้นมา2ฉบับ แต่ว่าในส่วนของบทบาทหน้าที่ของกรรมการหมู่บ้านเนี่ย มันจะ มีการออกกฎหมายลูกออกมานั่นก็คือข้อบังคับกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการปฏิบัติงานประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้านพ.ศ. 2550 นะครับโจทย์ถามว่ามันเป็นไปตามกฎหมายใดนะครับไม่ได้ถามว่ามันออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายใดถ้าถามว่าออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายใดนะก็ต้องออกโดยอาศัยอำนาจนะครับตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ 2457 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของพรบระเบียบบริหารงานหมู่บ้าน อาสาพัฒนาป้องกันตนเอง 2522 นะครับก็2บทบัญญัติกฎหมายที่ให้อำนาจในการออกเป็นที่มาของการออกข้อบังคับกระทรวงมหาดไทย ต่อไปนะครับข้อที่ 2 คณะกรรมการหมู่บ้าน หมายถึงข้อใดต่อไปนี้ กอไก่นะครับก็เป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ 2457 ขอไข่คณะกรรมการกลางหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบ บริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง 2522 กควายคณะกรรมการชุมชนตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการชุมชน ของเทศบาลพ.ศ. 2560 นะครับ แล้วก็ งองูก็กอและขอถูกจอจานถูกตั้งกอขอและคอ นะครับคณะกรรมการหมู่บ้าน หมายความรวมถึงในเมื่อมันออกมาโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมาย2ฉบับนะครับก็คือพรบลักษณะปกครองท้องที่กับพรบ หมู่บ้านอปป.เพราะฉะนั้นตัวของกรรมการหมู่บ้านก็เช่นเดียวกัน มันก็หมายความรวมถึงคณะกรรมการหมู่บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านตามพรบ หมู่บ้าน อาสาพัฒนาและป้องกันตนเองคำตอบจึงตอบข้ององูก็กอและขอถูก ต่อไปข้อที่3เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้าน ข้อใดต่อไปนี้ กล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ กอไก่เป็นข้อพิพาท ทางอาญานะครับที่เป็นความผิดอันยอมความได้ ขอไข่นะครับ คู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงให้ คณะกรรมการหมู่บ้านประนีประนอมข้อพิพาทคอควายเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแล้วก็คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภูมิลำเนาในหมู่บ้านงองูก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอ นะครับ เราดูนะครับกอไก่ เป็นข้อพิพาททางแพ่งหรือทางอาญาที่เป็นความผิดอันยอมความได้แพ่งนะหมายถึงนะครับแพ่งทุกอย่าง นะครับแล้วก็ ไม่จำกัด วงเงิน พิพาท ความผิดทางอาญา จะต้องเป็นความผิดอาญาอันยอมความ ได้ เท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของ การไกล่เกลี่ยในอำนาจของนายอำเภอความไกล่เกลี่ยในอำนาจของ ปลัดอำเภอนะครับตามกฎกระทรวงการไกล่เกลี่ยทางอาญา53เนี่ย มันจำกัด ว่า ยอมความได้อย่างเดียวไม่พอมันต้อง ไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนของ คณะกรรมการหมู่บ้านก็ไม่ได้กำหนดตรงจุดนั้นนะครับ แล้วก็องค์ประกอบอย่างที่2ที่จะทำการไกล่เกลี่ยได้ก็คือคู่กรณีทั้งสองฝ่ายตกลงให้คณะกรรมการหมู่บ้านประนีประนอม ข้อพิพาทนะครับการประนีประนอมข้อพิพาทมันต้องเป็นไปตาม ความ สมัครใจนะครับความสมัครใจ เพราะฉะนั้นข้อขอก็ถูกกก็ถูกนะครับต่อไปข้อคอควายเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน และคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มีภูมิลำเนาในหมู่บ้านนะครับอันเนี้ยเกิดขึ้นในหมู่บ้านและ ไม่ใช่นะครับถ้าเกิดข้อคอควายนะครับมันก็คือต้องประกอบทั้งสองอย่างแต่ด้วยข้อกฎหมายข้อเท็จจริงแล้วนะครับมันอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหรือ คู่กรณีฝ่ายหนึ่งนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีภูมิลำเนาในหมู่บ้านเพราะฉะนั้นข้อที่3คำตอบก็คือข้ององู ต่อไปข้อที่4เมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้น นะครับ และประสงค์จะให้คณะกรรมการหมู่บ้านไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทให้แจ้งความประสงค์ต่อใคร กอไก่นะครับแจ้งความประสงค์ต่อผู้ใหญ่บ้านขอไข่ต่อคณะกรรมการหมู่บ้านกอควายประธานคณะผู้ไกล่เกลี่ย ประจำหมู่บ้านงองูนายอำเภอจอจานคณะทำงานด้านการปกครองและก็การรักษาความสงบเรียบร้อยของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ การแจ้งนะครับมันจะอยู่ในส่วนของระเบียบข้อ ที่ 5 ก็คือเมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับแล้วก็คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายประสงค์จะให้ ข้อพิพาทนะครับมันได้ยุติลงในระดับหมู่บ้านก็ให้แจ้งไปที่ตัวของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับให้แจ้งไปที่ตัวของผู้ใหญ่บ้าน ครับพอแจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านแล้วสมมุติว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่ประสงค์นะครับก็ผู้ใหญ่บ้านก็จะแจ้งไปอีกฝ่ายหนึ่งนะครับว่าประสงค์ที่จะทำการไกล่เกลี่ยหรือไม่ก็ ทั้งสองฝ่ายนะครับตกลงมีความประสงค์ตรงกันแล้วที่จะทำการไกล่เกลี่ยหลังจากนั้นนะครับตัวของ ผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นคนนัดทั้ง คู่พิพาททั้งสองฝ่ายแล้วก็ในส่วนของคณะกรรมการหมู่บ้านมาเพื่อที่จะทำการไกล่เกลี่ยนะครับนี่คือขั้นตอน ต่อไป ข้อที่5ผู้ที่ทำหน้าที่ในการประนีประนอมข้อพิพาทที่ดำเนินการโดยคณะกรรมการหมู่บ้านข้อใดต่อไปนี้กล่าวได้ถูกต้อง ขอไก่นะครับดำเนินการโดย คณะกรรมการหมู่บ้านทั้งคณะ ขอไข่คณะกรรมการหมู่บ้านอาจมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้านไม่น้อยกว่า2คนดำเนินการแทนก็ได้นะครับ ที่จะตัวหลอกก็คือคนที่มอบหมายก็คือคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับแล้วก็จำนวนเพราะฉะนั้นไอ้ตัว2ตัวนี้เราจะต้องจำนะครับ คอควายผู้ใหญ่บ้านอาจมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้านไม่น้อยกว่า2คนดำเนินการแทนก็ได้นะครับ ข้อที่ถูกต้องนะครับก็คือ การไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทเนี่ยดำเนินการโดยคณะกรรมการ หมู่บ้านนะครับทั้งคณะหรือว่าคณะกรรมการหมู่บ้านบอกว่า ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้เองทั้งคณะนะครับยิ่งมากคนก็ยิ่งมากความ ก็เลยมอบหมายนะครับมอบหมายก็จะเป็นการมอบหมายให้คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับไม่น้อยกว่า2คนนะครับมาทำหน้าที่ในการ ไกล่เกลี่ยแทนก็ได้เพราะฉะนั้นคนที่มอบหมายคือคณะกรรมการหมู่บ้านไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะครับคำตอบจึงตอบข้ององูข้อกอและขอถูก ต่อไปนะครับ ข้อที่6เมื่อคู่พิพาททั้งสองฝ่ายได้ตกลงยินยอมนะครับ ให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทแล้ว ผู้ใหญ่บ้านต้องนัดหมายคณะกรรมการหมู่บ้านมาทำการไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาท ภายในกี่วันนะครับ กอไก่3วันขอไข่7วันคอควาย15วันงองู30วันจอจานไม่มีข้อใดถูกนะครับ การนัดหมายนะครับการนัดหมาย คนที่ทำการนัดหมายก็คือตัวของ ผู้ใหญ่บ้านซึ่งจะต้องนัดหมาย โดยไม่ ชักช้าเพราะฉะนั้นไม่มีการกำหนดว่ากี่วันคำตอบจึงตอบข้อจอจานนะครับไม่มีข้อใดถูก ต่อไปนะครับข้อที่7การประนีประนอมข้อพิพาทนะครับให้ดำเนินการณที่ใด กอไก่ นะครับดำเนินการณที่ทำการของผู้ใหญ่บ้าน ขอไก่ที่อื่นใดตามที่ผู้ใหญ่บ้านเห็นสมควร คอควายที่อื่นใดที่คณะกรรมการหมู่บ้านเห็นสมควรงองูก็กอและขอถูกจอจานก็กอขอและคอถูก คำตอบนะครับ การดำเนินการไกล่เกลี่ย นะครับการดำเนินการไกล่เกลี่ยสถานที่ที่ให้ดำเนินการไกล่เกลี่ยนะครับ ทำหน้าที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านเป็นหลัก นะครับแต่ถ้าเกิดว่า มันมีเหตุจำเป็นหรือมี ข้อจำกัดอะไรบางอย่างนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ที่อื่นได้ แต่คนที่จะกำหนดว่าให้ใช้ที่ใดนะครับ ก็คือในส่วนของ คณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้กำหนดเพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบข้อจอจานนะครับก็กและคอถูก ข้อที่8การแสวงหาข้อเท็จจริงของคณะกรรมการหมู่บ้านให้ดำเนินการโดยวิธีการใดต่อไปนี้ กไก่การสอบสวนสอบถามคู่กรณี ขอการสอบถามพยานบุคคลพยานเอกสารหรือวัตถุพยาน คควายการตรวจสอบสถานที่ที่เกี่ยวข้อง งองูก็กและขอถูกจอจานถูกทั้งกขและค นะครับ การดำเนินการเนี่ยนะครับ สามารถสอบถามคู่กรณีถ้าตกลงกันได้เลยก็เสร็จจบนะครับถ้าเกิดเพื่อหาความถูกต้องความชัดเจนนะครับสอบถามพยานบุคคลพยานเอกสารหรือวัตถุพยานก็ได้หรือออกไปตรวจสถานที่ก็ได้เพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบข้อจอจานนะครับถูกทั้งกขและค ต่อไปข้อที่ 9 การดำเนินการประนีประนอมข้อพิพาทข้อใด ให้ดำเนินการโดยอาศัยหลักใดต่อไปนี้นะครับกไก่ก็คืออาศัยหลัก ของ กฎหมายขอไข่หลักจารีตประเพณีคอควายหลักนิติธรรมนะครับ งองู ก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ นะครับในส่วนของ ในข้อที่8นะครับก็บอกว่าการประนีประนอมข้อพิพาทของคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับให้ดำเนินการโดยอาศัยหลักกฎหมายหลักจารีตประเพณีนะครับแห่งท้องถิ่น จารีตประเพณีแล้วก็ต้องเป็นแห่งท้องถิ่นด้วยนะครับแห่งท้องถิ่น แล้วนะครับ จะต้องเป็นจารีตประเพณีที่ไม่ ขัด ต่อ กฎหมาย นะครับจารีตประเพณีที่ไม่ขัดต่อกฎหมายเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่คู่กรณีเพราะฉะนั้นนะครับหลักเลยก็คือใช้หลักกฎหมายนะครับใช้เป็น หลักแต่ถ้าไม่มีหลัก